แทนนี่มันเกิดอะไรขึ้นน่ะท้าไม่ในจดหมายนี้บอกว่าแทนเอ็นติดคณะวารสารที่กรุงเทพแม่ว่าต้องมีอะไรผิดพลาดแน่ๆเลยอะไม่มีอะไรผิดหรอกแม่แทนไม่ได้เลือกคณะเกษตรตั้งแต่แรกไปแล้วทำไมแทนทำแบบนี้อะ พยมจะทวิธีต่างๆให้เธอนัั้นนนรฉแทเปล่าทำไมไปดูหนังกันเดีแทนบอกว่าจะโทรหาแม่บ่อยๆไงได้ครับเดี๋ยวฉันไปก่อนนะครับเฮ้ยไปปะเนี่ยเรารู้จักกันมานานแล้วนะมันแต่แทนยังเล็กๆอยู่เลยมันก็รู้อย่างไงผมก็พร้อมจะช่วยมาอยู่แล้วมันไม่คิดจะให้ ใครสักคนมาช่วยดูแลแล้วครับแทนรู้ไหมความฝันของตูนอะ่ะคือการได้เห็นโลกกว้างไปไปเที่ยวรอบโลกแล้วแทนอะ่ะไม่รู้ดิแทนแค่ไม่อยากทำบ้านไม่อยากทำไรจูนเขาบอกทำบนะ้านยังเรียบร้อยแล้วบอกว่ากนอนค้างคืนกับแฟน พี่ออนเหรอกออ็จูนแทนคนที่จะรู้ตัวเองได้แล้วนะว่าตัวเองต้องการอะไรในชีวิตอะไม่งั้นแทนก็จะเป็นคนที่โลเลเราก็ไม่มั่นใจอย่างนี้ไปตลอดชีวิตเ้ ก็ไแทนเดี๋ยวสิลูกแม่เห็นทายเป็นตัวแทนของพ่อมาตลอดมันไม่มีใครแทนที่ใครยากหรอนะไอ้สิ่งที่แม่ทำอยู่ทุกวันนี้เนี่ยมันเป็นความฝันของแม่จริงๆหรือเปล่าหรือมันเป็นความฝันของพ่อที่ตายไปแล้วมันแน่เพรราะะอไคถามยอ่